สวัสดีคร
สวัสดีครับสามเมาเล่าแซ่บเรามาเจอกันแล้วนะคะท่านผู้ชมอยากจะรู้เรื่องเมาแซ่บแซ่บของจริงๆของชาวบ้านและก็ของเราเองนะฮะทุกอย่างแซ่บจริงทุกอย่างเมาจริง
ับสบายแล้ว จริงๆ นะฮะต้องบอกว่ารายการสามารถแซ่บเป็นกระแสที่โด่งดังมากแล้วก็เป็นเรตติ้งอันดับหนึ่งคุณผู้ชมนะครับวันนี้เห็นไหมฉากสวยมา
<laughs> จากสวยมากแล้วก็เนี่ยอาทิตย์ต่อไปเนี่ยอาจารย์ได้ดูเลยว่าคนที่จะมานี้ต้องแซ่บมาก
กอุ้ย นะฮะ ฉะนั้นฝากรายการด้วยนะฮะคุณผู้ชมทุกวันเสาร์ 11 นาฬิกาตรงถึงเที่ยงตรง 1 ชั่วโมงพบกับคู่หูดูโอแห่งบ้านทีวีอาจารย์เจมส์นะ
เศรษฐีอาจารย์KICHPRAPAN การันตีสามเมาเล่าแซ่บ
รันตี เล่าแซ่บพบกันนะครับแล้วรีรันในวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาตรงถึงเที่ยงตรงเช่นกันฉะนั้นฝากรายการดีๆเลิศเลิศนัวนัวกับพวกเราทั้งสองคนด้วยทางบ้านทีวี PSI 73 และ 117 ครับแล้วพบกันครับ